เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ตกแต่งไว้อย่างดีทำให้พร้อมอยู่เลย มีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขก มีหนึ่งห้องครัวครับ พร้อมกับที่จอดรถจอดได้ สองสาม คันเลยนะครับ จัดสรรพื้นที่ไว้อย่างดีครับ บรรยากาศภายนอกก็ร่มรื่นเงียบสงบครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย ไม่จอกแจกจอแจ ภายในบ้านสวยกิ๊บสะอาดครับ สภาพดีมากใช้วัสดุอย่างดีกับเบื้องแกรนิโต้ สวยใสปิ๊งทุกมุมมองครับ สนใจไปดูก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ห้องน้ำครับปูกระเบื้องอย่างดี ปูยันฝ้าเพดานเลยนะครับ สวยๆ แปลงนี้อยู่ใกล้ตลาดหนองหลุบครับ อยู่บ้านหนองหลุบ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ไปดูกันก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสายตรงเข้าไปได้เลย ราคาเปิดขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ขายต่ำกว่าราคาประเมินครับ ราคาถูกแน่นอน ประเมินได้ สองล้านหนึ่ง ถึง สองล้านสอง เลยนะครับ เครดิตดี มีเงินทอน สองสาม แสนเลยทีเดียว เอาไปหมุนไปต่อทุนกันได้ครับ ฟรีโอน ฟรีจดจำนองให้ด้วย คุ้มๆเลย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ